สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันค่ะ ไพ่ใบแรกปรากฏไพ่สองดาบ และก็ไพ่แปดดาบนะคะ คนที่เกิดราศีเมษเองต้องระมัดระวังนะ ในเรื่องของการเงินให้มากที่สุด เป็นเดือนที่จะมีปัญหาการเงินเกิดขึ้นนะคะ หมุนเงินค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการค้ำประกันนี่แหละนะ ซึ่งอาจจะทำให้มีเรื่องของปัญหาการเงินเพิ่มเติมเข้าไปอีก สัญญาบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินต้องระมัดระวังนะคะ คือต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของการค้ำประกันในช่วงเดือนนี้นะคะ หรือถ้ามีคนเข้ามาหยิบยืมเงินเนี่ยต้องรอบคอบให้มากที่สุด เพราะไพ่สองเหรียญเป็นไพ่ที่ค่อนข้างแย่อยู่แล้ว คืออาจจะหมุนมากแหละนะคะ แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาประกบติดอีก ก็เป็นการเงินที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแหละ แล้วก็สร้างปัญหาให้กับคนที่เกิดราศีเมษมากๆนะ ต้องรอบคอบเรื่องเอกสารด้านการเงินให้ดีนะคะ รวมถึงปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความนะ ก็อาจจะทำให้เรื่องของการเงินเกิดในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีก คนที่ทำงานด้านการเงินนะคะ ทำบัญชีทำธนาคารในช่วงเดือนนี้ต้องระมัดระวัง ต้องตรวจสอบเอกสารด้านการเงินให้ดีนะคะ ไพ่หอคอยเข้ามาหานะคะ เป็นไพ่รุนแรงนะ ก็ยิ่งเข้ามาทำให้เรื่องของการเงินเกิดค่าใช้จ่ายแน่นอนนะคะ เป็นเดือนที่จะมีปัญหาการเงินน่ะ อาจจะมีการทะเลาะวิวาทกันน่ะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์นะคะ หรือมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ หรือการเงินที่มีเรื่องของการเงินที่รั่วไหลออกไปเยอะนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะ ปัญหาทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายออกไปแน่นอน โดยเฉพาะความวุ่นวายด้านการเงินเนี่ย จะค่อยๆลดปัญหาไป แต่ต้องรอบคอบ แล้วก็ต้องมีสติให้มากที่สุดนะคะ ไพ่เก้าดาบและไพ่ห้าดาบ อื้อหือ อิทธิพลไพ่ดาบมาอยู่ในตำแหน่งนี้ ยิ่งไปเสริมในเรื่องของปัญหาการเงินอีกนะ คือปัญหากับผู้ใหญ่ หรือปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเนี่ย จะทำให้การเงินของคนที่เกิดราศีเมษเนี่ยติดขัดไม่ราบรื่นนะ มีเรื่องของการเงินที่รั่วไหลออกไปค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับงาน ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือผู้ใหญ่นะ หรือปัญหาสุขภาพนะ ก็เข้ามาเกี่ยวข้องหมดเลยนะ ซึ่งทำให้เรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้ต้องรอบคอบนะคะ ไพ่รถศึกนะคะกับไพ่คนถูกแขวนเนี่ยคือต้องระมัดระวังอะตำแหน่งนี้คือไพ่รถศึกเนี่ยอาจจะเหนื่อยมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมีเรื่องของการโยกย้ายเกิดขึ้นนะแต่การทำงานนะคะหรือความรู้สึกทุ่มเทลงไปอะในเรื่องของธุรกิจการงานในช่วงเดือนนี้เนี่ยยังไม่เกิดความสำเร็จนะยังสร้างความท้อแท้ใจให้กับคนที่เกิดราศีเมษเป็นอย่างมากโดยเฉพาะตำแหน่งนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติพี่น้อง นะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานแล้วก็การเงินด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของความรักด้วยไพ่รถศึกกับคนถูกแขวนต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะอาจต้องได้ซ่อมแซมนะคะหรือมีเรื่องของการเงินที่รั่วไหลออกไปค่อนข้างเยอะนะคะฉะนั้นต้องรอบคอบให้มากที่สุด ไพ่เจ้าชายดาบนะคะแล้วก็ไพ่หนึ่งไม้ คือต้องระมัดระวังปัญหาที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานหรือบริวารนะคะ แต่ก็จะมีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้แหละ ฉะนั้นมองว่าต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันให้มากๆด้วยนะคะ ความกังวลนะในเรื่องของบริวารเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะคะ แต่มีไพ่หนึ่งไม้เข้ามาเสริมก็เหมือนกับว่ายังมีเรื่องของงานเกิดขึ้นอยู่นะคะ หรือยังมีเรื่องของการเริ่มต้นหรือยังให้โอกาสในเรื่องของการทำงานเข้ามาอยู่นะคะ ฉะนั้นก็ยังถือว่ายังมีโอกาสที่ดีนะ ไพ่เดอะฟูลแล้วก็ไพ่ราชาไม้นะคะอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะ บางคนก็อาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ การทำงานที่เกิดขึ้นจะติดขัดนะ หรือยังมีปัญหา หรือการเริ่มต้นที่เข้ามาต้องรู้จักวางแผนให้ดี หรือว่าต้องปรึกษากับคนที่มีความเชี่ยวชาญนะในเรื่องของการทำงานหรือการทำธุรกิจด้วยนะคะ ก็จะทำให้ยังมีโอกาสที่ดีนะ สำหรับคนที่เกิดราศีเมษอยู่ ตำแหน่งนี้อาจจะเป็นตำแหน่งของผู้ใหญ่ หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะ ซึ่งยังเข้ามาสร้างโอกาสให้อยู่นะ ไพ่ห้าไม้นะคะ แล้วก็ไพ่ราชาถ้วย เดือนนี้ต้องระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งด้านการทำงานจะเกิดขึ้น นะคะ อาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อะอย่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป ต้องรู้จักรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะคะ แล้วการทำงานของคนที่เกิดราศีเมษก็มีการแข่งขันสูงนะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความขัดแย้งภายในเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น แต่ว่านะคะ เป็นเดือนที่ต้องใจเย็นๆแหละควบคุมในเรื่องของอารมณ์ให้ได้ ต้องใจเย็นๆใจดีๆไปเรื่อยๆ ปัญหาจะค่อยๆคลี่คลายออกไป รวมถึงนะคะ ผู้ใหญ่เนี่ย ที่เกี่ยวข้องกับงานเนี่ยอย่าไปมีปัญหากับเขานะ ต้องรู้จักปรับความคิดทบทวนในเรื่องของความสัมพันธ์ให้เยอะๆ ยังถือว่าการทำงานจะมีเรื่องของการทำงานที่ดีอยู่ หรือปัญหาที่ติดขัดจะเป็นปัญหาระยะสั้นเท่านั้นนะคะ ไพ่สิบถ้วยนะ แล้วก็ไพ่ความยุติธรรมนะคะ คือคนรักหรือคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวจะเข้ามาให้การสนับสนุนหรือเข้ามาให้ความยุติธรรมนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ ก็มองว่ายังเป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่ ไพ่สองถ้วยและไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ คนที่เกิดราศีเมษในช่วงเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่มีความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรัก คนโสดก็มีความรู้สึกที่อยากพบรักนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ก็อยากจะให้คนรักหรือคู่ครองเนี่ยมาใส่ใจนะคะ มาดูแลนะคะ หรือมีเรื่องของความรักที่อยากจะเติมความหวานให้กันแหละ เป็นความรู้สึกที่ดีนะคะ ไพ่ราชินีเหรียญและไพ่สองดาบ การเงินจะมีการปรับตัวที่ดีมากขึ้นแน่นอนในช่วงปลายเดือนนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของความกังวลใจบางอย่างเกิดขึ้นนะ อาจจะมีเรื่องของสัญญาหรือข้อตกลงบางอย่างนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของการเงินหรือปัญหาที่ติดขัดสำหรับคนที่เกิดราศีเมษเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาไปได้ รวมถึงผู้หญิงเนี่ยอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานหรือการเงินด้วยนะคะ ซึ่งหน้าที่จะยังเข้ามาส่งผลในด้านดีอยู่นะ คนที่เกิดราศีเมษนะคะ ต้องระมัดระวังนะในช่วงเดือนนี้รู้สึกปัญหาจะค่อนข้างเยอะ การทำงานของคนที่เกิดราศีเมษซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ หน้าที่จะมีเรื่องของการทำงานนะ ที่มีการเคลื่อนไหวมาก่อนแล้ว แต่ก็ยังมีปัญหาติดขัด ยังเกิดความไม่ราบรื่นนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารหรือเพื่อนร่วมงานก็ได้ ซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานก่อนหน้านี้นะคะ ก็ยังมีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้น หรือยังเกิดความไม่ลงตัวนะ รวมถึงนะคะการทำงานหรือความทุ่มเทในเรื่องของการทำงานที่เกิดขึ้นมาแล้ว ก็ยังไม่ทำให้คนที่เกิดราศีเมษรู้สึกว่ามีความสำเร็จนะคะ มีความเหนื่อยนะคะ หรือมีความท้อแท้ใจมาก่อนแล้วในเรื่องของการทำงานนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงนะคะ ต้นเดือนพฤศจิกายนนะ การทำงานก็ยังค่อนข้างวุ่นวายนะคะ ยังมีปัญหาติดขัดมากๆเลย โดยเฉพาะปัญหาด้านการเงินหรือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานหรือการเงินเนี่ย ยังเข้ามาทำให้คนที่เกิดราศีเมษเนี่ย ทำให้เรื่องของการทำงานยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ เป็นช่วงต้นเดือนที่ยังไม่สามารถควบคุมหรือจัดสรรเวลาการทำงานได้อย่างลงตัวนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของคนใกล้ชิดคนรักหรือคนในครอบครัวเนี่ยเข้ามาให้การสนับสนุนหรือเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาก็จริง แต่ก็ยังเป็นช่วงต้นเดือนที่ยังต้องรอบคอบในเรื่องของการทำงานให้มากที่สุด พอเข้าไปสู่ในช่วงกลางเดือนนะคะ ก็ยังมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาที่สืบเนื่องมาจากช่วงต้นเดือนนั่นแหละ ก็ทำให้มีเรื่องของปัญหาในเรื่องของการทำงานเข้ามาด้วย โดยเฉพาะปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ หรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่า ปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ ทำให้เรื่องของการทำงานอาจจะติดขัดไม่ราบรื่นนะคะ ถึงแม้ว่าผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะเข้ามาให้โอกาสในเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ก็ยังมีเรื่องของสัญญาหรือยังมีเรื่องของข้อตกลงบางอย่างที่คนที่เกิดราศีเมษนะคะ ยังต้องตัดสินใจอยู่นะคะ หรือยังต้องพิจารณา หรือยังต้องมีความรอบคอบให้มากที่สุด ฉะนั้นนะคะ คนที่เกิดราศีเมษเนี่ย การทำงานในช่วงเดือนนี้ก็ยังต้องรอบคอบนะ ความวุ่นวายในเรื่องของการทำงานหรือปัญหาติดขัดเนี่ยอาจจะเข้ามาได้นะคะ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน และอิทธิพลของไพ่เสียหายนะคะ จะเข้าหากันก็คือในตำแหน่งของตัวเอง แล้วก็ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะ พอเข้าไปสู่ในช่วงปลายเดือนแล้ว คิดว่าการทำงานที่ติดขัดเนี่ยสำหรับคนที่เกิดราศีเมษเนี่ยจะลดลงไป โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยอาจจะเข้ามายื่นเงื่อนไขหรือทำให้เกิดข้อตกลงหรือสัญญาบางอย่าง ซึ่งทำให้การทำงานเนี่ยยังเคลื่อนไหวหรือยังมีโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีเมษอยู่นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่เข้ามาเสริมนะคะ ปรากฏไพ่สิบเหรียญนะคะ ก็เป็นการบ่งบอกว่าการทำงานของคนที่เกิดราศีเมษไม่ว่าอย่างไรนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้ และก็ยังมีโอกาสที่จะก้าวหน้า ฉะนั้นขอให้พยายามต่อไปบางคนเนี่ยอาจจะทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ หรือนะคะอาจจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ คือธุรกิจแนวอื่นก็มีโอกาสหมดทั้งนั้นนะคะ ฉะนั้นสิบเหรียญนี่มาเสริมเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีปัญหาติดขัดมากแค่ไหน แต่การทำงานก็ยังมีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อไปนะ สำหรับคนที่เกิดราศีเมษแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดราศีเมษนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวาร มีเรื่องของการเงินที่รั่วไหลออกไปในเรื่องของการซ่อมแซม ซ่อมแซมรถ ยานพาหนะ ค่าใช้จ่ายด้านการเดินทาง หรือมีปัญหาสุขภาพมาก่อนหน้านี้แหละนะคะ ทำให้เรื่องของการเงินรั่วไหลออกไปค่อนข้างมาก พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน การเงินยังต้องระมัดระวังนะคะ เพราะอิทธิพลของไพ่สองเหรียญยังเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองอยู่ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการเงินที่หมุนค่อนข้างมาก นะคะ โดยเฉพาะคนไหนที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการค้ำประกันเนี่ยนะคะ หรือสัญญาการกู้ยืมเนี่ยต้องระมัดระวังเลย จะมีปัญหานะคะ ต้องแบกรับภาระการเงินนะคะ ให้กับคนอื่นแหละ หรือมีเรื่องของการเงินที่รั่วไหลออกไปเยอะ เดือนนี้ก็จะมีการซ่อมแซมหรือมีการต่อเติมนะคะ บางคนก็อาจจะต่อเติมบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า หรือมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ ซึ่งทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ใช่สุขภาพของตัวเองอย่างเดียว สุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวาร เอ่อ ญาติพี่น้องอ่ะ หรือคนรัก หรือผู้ใหญ่ใกล้ชิดอะนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการเงินหรือค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วย แต่พอเข้าไปสู่ในช่วงปลายเดือนแล้วนะคะ คือผู้หญิงเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือด้านการเงินนะ หรือเข้ามาทำให้เรานะยังมีโอกาสในเรื่องของรายได้เกิดขึ้นอยู่ ถ้ามองนะคะในตำแหน่งการเงินเนี่ยคือไพ่เหรียญเนี่ย ตำแหน่งแรกคือสองเหรียญนะคะ คือการเงินหมุนมาก ตำแหน่งสุดท้ายคือราชินีเหรียญ หมายความว่ายังไงคะ การเงินเขาอ่ะ ถึงจะมีเรื่องของการเงินที่ค่อนข้าง แย่นะคะ หรือยังต้องรอบคอบแหละ แต่ในช่วงปลายเดือนแล้วกลับเพิ่มระดับการเงินเป็นราชินีเหรียญ ก็หมายความว่าการเงินเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ หรือยังหมุนผ่านไปได้นะ หรือยังได้รับการช่วยเหลือนะคะ ในช่วงเดือนนี้อยู่นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินนะคะ ปรากฏไพ่อัศวินดาบนะคะ ก็คือเป็นเดือนที่ยังต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงิน หรือยังต้องวิ่งเต้นนะคะ ในเรื่องของการเงินอยู่ ยังต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายให้มากที่สุดนะคะ สำหรับคนที่เกิดราศีเมษในช่วงเดือนนี้ด้วย อาจจะเป็นตัวบุคคลก็ได้นะ ผู้ชายอาจจะเข้ามาทำให้เรามีเรื่องของการเงินที่มีค่าใช้จ่าย ฉะนั้นต้องรอบคอบให้มากที่สุด อย่าใจร้อนในเรื่องของการเงินการทองเด็ดขาดในช่วงเดือนนี้ ต้องรู้จักวางแผนควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสค่ะ มีโอกาสพบรักอย่างกระทันหัน อาจจะเป็นความรักแท้ ที่จะเข้ามาให้พัฒนาในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักเนี่ยอาจจะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้แหละ อาจจะไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันน่ะ มีความห่างๆกันในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ไม่ว่าปัญหาความรักจะเกิดขึ้นมากแค่ไหน ความสัมพันธ์จะกลับมาพูดคุย กลับมาปรับความคิด ปรับความเข้าใจกันนะคะ ทำให้เรื่องของความรักมีความลงตัวมากขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักนะคะ ปรากฏไพ่อัศวินเหรียญนะคะ ก็เป็นไพ่ที่มาเสริมแหละ คนโสดก็มีโอกาสจะพบรัก นะ กับคนที่ค่อนข้างทำงานทำการเก่งอะนะคะ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะ ฉะนั้นต้องพูดคุยพัฒนากันไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา คือความรักหรือความคิดเนี่ยนะคะ หรือว่าในเรื่องของ ความสัมพันธ์เนี่ยมันเริ่มที่จะจืดจางลงไปแล้ว คือมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันน่ะ อาจจะเป็นเดือนที่ต้องกลับมาปรับความคิดกันนะคะ ทำให้เรื่องของความคิดนะคะ หรือความต่างที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดความลงตัวหรือมีทางสายกลางอ่ะ ในเรื่องของความรักต้องให้และรับอย่างเท่าเทียมนะคะ ก็จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์มีความสุขมากขึ้น อ่า บางคนก็อาจจะมีธุรกิจร่วมกัน หรือมีการร่วมมีการลงทุนน่ะ ร่วมกันในช่วงเดือนนี้ด้วย ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ยังมีความสัมพันธ์ที่ยังปรับกันได้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังปัญหาโรคเครียด อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยบริเวณเนี่ยนะคะ ทรวงอกขึ้นไปเลยนะ ปวดศีรษะ ไมเกรน ปวดหัว ปวดตา นะ ปวดหัวไหล่ ปวดแขน เห็นไหมคะ ตามภาพเลย ปวดแขนเนี้ย ปวดกระดูกนะ ปวดคอ มีอาการปวดเมื่อยนะคะ ในช่วงบน ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบไทรอยด์ คือช่วงลำคอลงไปนะ ก็มีปัญหาเหมือนกันนะ อาการปวดเมื่อยหรือความเครียดที่เกิดขึ้นมันทำให้เกิดอาการปวดร้าวอะนะคะ บริเวณระบบทางเดินหายใจด้วยใน หลอดอาหารนะคะ แล้วก็ระบบหัวใจเนี่ยหรือเส้นเลือดนี่ต้องระมัดระวังนะคะ อาการนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการอักเสบในช่องปากหรือตามข้อต่างๆนะ มีอาการปวดหัวเข่า ปวดขานะคะ แล้วก็ ไม่ปวดข้างซ้ายก็ข้างขวา บางคนก็อาจจะปวดข้างขวานะคะ ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีนะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับบริเวณทรวงอกหรือเต้านมเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ ให้มากๆเลย อาจจะมีเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงล่างคุณผู้หญิงก็มดลูก ช่องท้องไม่ค่อยดี คุณผู้ชายนี่ก็กระเพาะปัสสาวะอักเสบ นะคะ ฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะ คือบางคนอาจจะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น แต่การตั้งครรภ์นะคะ ก็ต้องรอบคอบ อิทธิพลของไพ่รุนแรงเนี่ยยังเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นไพ่หอคอยหรือไพ่เก้าดาบนะคะ ฉะนั้นคนที่ตั้งครรภ์เนี่ยต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพให้มากที่สุดด้วยนะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่คู่รักนะคะ ก็เป็นไพ่ที่มาเสริมว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอาการ ท้องอืด ท้องเฟ้อ ลมอะ ลมในกระเพาะอาหาร กรดไหลย้อน ระบบทางเดินหายใจ นะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบปลายประสาทด้วยนะ บางคนนี่ไพ่คู่รักนี่ก็เป็นโรค เขาเรียกว่าโรคคิดถึงบ้านอะ คิดถึงคนรักอะนะคะ มีความอาลัยอาวรณ์ มีความ รู้สึกที่อยากจะกลับไปบ้าน กลับไปหาคนรักตลอดเวลานะคะ ฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดี มองว่าไพ่ใบนี้ ถ้าดูแลสุขภาพให้ดีแล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้เร็วนะคะ คนที่เกิดราศีเมษวันอาทิตย์เป็นเดือนที่ต้องรอบคอบนะคะ การทำงานนะคะจะมีปัญหาเกิดขึ้น นะ อาจจะค่อนข้างวุ่นวายนะ หรือบางคนอาจจะถูกกดดันนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการทำงานที่ไม่ได้ส่งผลด้านดีเลยนะ อาจจะถูกบีบให้ออกจากงาน หรือเป็นเดือนที่ยังว่างงานอยู่ด้วยซ้ำไปนะคะ หรือคนที่ทำงานหรือการลงทุนในช่วงเดือนนี้ก็ไม่ได้เกิดความสำเร็จนะ มันจะมีปัญหาติดขัดค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะเอกสารด้านการงานนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ มีโอกาสที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบนะ หรือมีปัญหาเกิดขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ค่อนข้างหมุนเงินมาก หนี้สินค่อนข้างเยอะนะ ฉะนั้นต้องรอบคอบเช่นเดียวกัน อย่าเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการค้ำประกัน สัญญาด้านการเงิน ต้องตรวจสอบก่อนเซ็นสัญญาทุกครั้งนะคะ ถ้ามีคนมาหยิบยืมเงินขอให้หลีกเลี่ยง แต่ในเดือนนี้ถ้ามีความคิดที่จะไปยืมเงินใครขอให้อดทนละกันนะคะ มองว่านะคะจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่ แต่น่าจะไปมีโอกาสที่ดีในช่วงปลายเดือนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดยังไม่มีโชคนะคะ ถึงมีเข้ามาความรักก็อยู่กันไม่ได้อะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยความรักจะมีปัญหากันเกิดขึ้นนะ คือเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไป ก็จะทำให้เรื่องของคู่ครองคนรักเนี่ยเหนื่อยหน่ายหรือเบื่อนั่นเองนะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ต้องปรับ ต้องหาเวลาให้กันมากๆ ไพ่ใบนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่ใกล้ชิดกันเลยนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะ คนที่เกิดนะคะราศีเมษวันจันทร์นะคะ เป็นเดือนที่จะมีโอกาสในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้น การเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ จะเข้ามาอาจจะมีเรื่องของธุรกิจเป็นของตัวเองก็ได้ หรืออาจจะได้รับโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ รวมถึงธุรกิจการงานมีการเคลื่อนไหว หรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะคะ มีข่าวดีแหละนะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ที่คาดคิดไว้จะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดความสัมพันธ์ที่เข้ามายังไม่ชัดเจนนะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยความรักต้องปรับกันให้มากที่สุดนะ อาจจะเป็นเดือนที่ความสัมพันธ์เนี่ยต้องพยายามหาเวลาอยู่ใกล้ชิดกันให้เยอะๆด้วยนะคะ คนที่เกิดราศีเมษวันอังคารเป็นเดือนที่จะมีอุปสรรคมีความเครียดนะคะ เครียดทั้งเรื่องงานการเงินความรักและก็สุขภาพ การทำงานติดขัดไม่ราบรื่น บางคนก็ได้รับแรงกดดันค่อนข้างมาก อาจจะถูกบีบหรือถูกให้ออกจากงาน หรือมีคู่แข่งทางการค้า หรือเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นจากกับเพื่อนร่วมงาน หรือกับผู้ใหญ่ หรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่า ซึ่งส่งผลกระทบนะคะ ทำให้สูญเสียโอกาสในเรื่องของการทำงาน เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นต้องรอบคอบให้มากที่สุดสิ่งที่จะแก้ไขปัญหาได้ก็คือต้องใจเย็นๆ ลดทิฐิ ลดความดื้อรั้นลง จะทำให้โอกาสในเรื่องของการทำงานนะคะ ยังเข้าหาอยู่ อย่าไปมีปัญหากับผู้ใหญ่เด็ดขาดนะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ มีปัญหาติดขัดมากๆเลยนะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นต้องรอบคอบนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดยังไม่มีโชคค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหามีความขัดแย้งกันค่อนข้างมาก ผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วยในเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะ คือมีอุปสรรคด้านความรักแหละ แล้วก็มีเรื่องของความขัดแย้งกันเข้ามาด้วย ก็ทำให้เรื่องของความรักไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ถูกเล่นพรรคเล่นพวกอะนะคะ หรือมีคนเข้ามาสร้างปัญหาให้ ฉะนั้นต้องมีสติให้มากๆ ส่วนในเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังนะคะ คนที่เกิดราศีเมษวันพุธนะคะ ปัญหาการทำงานนะคะ ติดขัดจะเกิดขึ้นมีความขัดแย้งนะภายในนะคะ อาจจะมีการปรับโครงสร้างงานก็ได้นะคะ หรือการทำงานหรือการเจรจาก็ดูเหมือนว่ายังไม่ราบรื่น แต่ขอให้อดทนละกันนะ มองว่าผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ หรือยังเข้ามาให้การอุปถัมภ์แหละ หรือเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็มีค่าใช้จ่าย แต่จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะ อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติก็ได้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักก็จะมีความขัดแย้งกันตลอดเวลาแหละ แต่เดือนนี้ก็ยังปรับความคิด ปรับความเข้าใจกันได้นะคะ คนที่เกิดราศีเมษวันพฤหัสบดีเป็นเดือนที่ดีมากๆ ส่งผลที่ดีทั้งเรื่องงานการเงินความรักนะคะ การทำงานคนว่างงานจะได้งานนะ ส่วนคนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คนใกล้ชิดคนรักหรือคนในครอบครัวจะเข้ามาให้การช่วยเหลือ หรือเข้ามาทำให้เกิดข่าวดีในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ที่ดียังเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักแท้ ส่วนคนที่มีคนรักนะคะ ก็จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของงานมงคลสมรสสินสอดทองมั่นแบบนี้นะคะ สามีภรรยาก็จะมีการปรับความคิดกันได้อย่างลงตัวนะ ให้รายรับอย่างเท่าเทียมนะคะ เป็นเดือนที่จะมีความสุข แล้วก็มีเรื่องของความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะ คนที่เกิดราศีเมษวันศุกร์นะคะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการทำงานที่ดี จะได้รับโอกาสหรือได้รับการสนับสนุนในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการลงทุนกับคนสนิทแหละ อาจจะเป็นเพื่อนหรือเป็นคนรักคนใกล้ชิดคนในครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสื่อออนไลน์ก็ได้ หรือธุรกิจของสวยงามหรือกิฟต์ช็อปนะคะ ก็มองว่ามีโอกาสที่ดีอาหารการกินเครื่องดื่มก็ถือว่าถูกโฉลกนะคะ เป็นไพ่ที่จะมีความสุขหรือมีเรื่องของมิตรภาพหรือได้รับการช่วยเหลือการร่วมหุ้นลงทุนนะคะ ก็น่าที่จะส่งผลในด้านดี ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้การเงินยังเข้ามานะคะ หรืออาจจะมีข้าวของมีค่าบางอย่างเกิดขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือภาษีสังคมด้วย ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะบางคนก็พบรักจากสื่อออนไลน์นะ เป็นเดือนที่มีเสน่ห์มากๆ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักยังดีอยู่ แต่ว่าเดือนนี้ จะมีคนนะคะเข้ามาให้ความสนใจคู่ครองคนรัก ฉะนั้นต้องรอบคอบและระมัดระวังให้ดีด้วย คนที่เกิดราศีเมษวันเสาร์เป็นเดือนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ธุรกิจการงานนะยังมีโอกาสที่ดีถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้าง หรืออาจจะมีเรื่องของสัญญาบางอย่าง มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ อาจจะเป็นเดือนที่รอฟังข่าวบางอย่างนะคะ ในเรื่องของการเงินหรือการลงทุน หรือรอข่าวจากผู้หญิงนะที่เกี่ยวข้องกับงานก็ได้ ก็มองว่าเป็นเดือนที่จะมีโอกาสแน่นอนนะคะ จะมีเรื่องของการทำงานที่ยังได้รับการสนับสนุน ผู้หญิงยังเข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน หรือเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยรายได้เนี่ยยังคล่องตัวอยู่นะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีความกังวลในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นบ้าง แต่การเงินก็ยังได้รับการสนับสนุนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องพัฒนากันไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยอาจจะมีธุรกิจร่วมกันนะ เป็นเดือนที่ความรักอาจจะมีปัญหาหรือมีความคิดที่ไม่ตรงกันบ้าง ฉะนั้นต้องปรับในเรื่องของทัศนคติด้วยนะคะ จะทำให้เรื่องของความรักยังกลับมาหวานชื่นนะ หรือยังกลับมาคืนดีกันได้ คือต้องกลับไปใส่ใจกันแหละ อย่ามัวแต่ทำงาน หรืออย่ามัวแต่ทำธุรกิจอย่างเดียวนะคะ ต้องกลับไปหาคู่ครองคนรักบ้าง ความรักจะได้มีความสดชื่นมากขึ้นนะคะ วันที่เป็นฤกษ์ดีนะคะ วันที่เป็นฤกษ์มงคล ที่สามารถประกอบกิจการงานแล้วก็เกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันพฤหัส วันศุกร์ วันจันทร์ และก็วันเสาร์นะคะ ส่วนวันที่ควรหลีกเลี่ยงเนี่ย ก็คือวันอาทิตย์ วันอังคาร และก็วันพุธนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะ ว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดราศีเมษนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหานะ บางคนก็อาจจะตกงานหรือว่างงาน หรืออาจจะเป็นเดือนนะคะที่ทำงานคนเดียวอะนะคะ แต่มองว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยจะได้รับการประสานงานกัน หรือได้รับการช่วยเหลือ คือจะมีคนเข้ามายื่นมือช่วยเหลือแหละ ทำให้เรื่องของการทำงานหรือปัญหาที่ติดขัดเนี่ยสามารถแก้ไขไปได้แล้วยังเกิดโอกาสนะคะ ในเรื่องของการทำงานเข้ามานะส่วนในเรื่องของการเงินอาจจะติดขัดมีค่าใช้จ่าย การเงินไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่นะคะ รวมถึงอาจจะถูกเอาเปรียบในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีความกังวลใจนะคะ คือคิดเยอะเนี่ยในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก รวมถึงอาจจะต้องระมัดระวังการถูกยืมเงินด้วยในช่วงเดือนนี้ คือปัญหาการเงินอาจจะเข้ามาให้ต้องรอบคอบหรือยังต้องระมัดระวังให้ดี ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะถูกจับตามองดูในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ หรือมีคนเข้ามาอิจฉาแหละนะคะ หรือเข้ามาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง คือมันมองได้หลายแง่ คือหนึ่ง อาจจะมีคนอื่นเนี่ยเข้ามาแอบมองดูความสัมพันธ์รักในช่วงเดือนนี้ก็ได้ หรือนะคะ คนที่เกิดราศีเมษเองเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลานะที่ต้องกลับไปใส่ใจคู่ครองคนรักของตัวเองด้วย เพื่อที่จะได้พัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ชีวิตรักชีวิตครอบครัวให้มากขึ้นนะคะ ไม่อย่างนั้นก็อาจจะมีเรื่องของความรักที่จืดจางไปได้ ก็เป็นลักษณะของไพ่ที่เหมือนกับจับตามองแหละนะ อาจจะมีคนอื่นมองเราก็ได้ หรือตัวเราเองเนี่ยอาจจะเป็นการเตือนว่าเราก็ต้องไปดูในเรื่องของความรักของเราไปดูชีวิตครอบครัวนะ ไปดูคนใกล้ชิดให้มากขึ้นด้วยนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไร มีเวลาให้กันไหมนะคะ แล้วก็เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ช่วยเหลืออะไรกันได้ไหม ก็คือกลับไปใส่ใจ ไปเทคแคร์ ไปดูแลกันแหละ ก็จะทำให้เรื่องของความรักมีความเข้าใจกันมากขึ้น ปกติไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาชีวิตรักเข้ามาก็จริง แต่มองว่านะคะ ถ้าคนเราเนี่ยหรือชีวิตครอบครัวเนี่ยมีความเข้าใจกันแหละ แล้วก็ให้เกียรติกันน่ะคือทุกครอบครัวหรือว่าในเรื่องของความรักมันเหมือนลิ้นกับฟันอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากรู้จักแล้วก็รู้จักปรับรู้ถึงปัญหาจริงๆ แล้วก็ค่อยๆแก้ไปเนี่ย ปัญหาความรักจะไม่บานปลายนะนะคะ ความรักนะคะก็จะเข้ากันได้ แล้วก็ไม่ใช่แต่ความรักที่อยู่กันเป็นสามีภรรยากันไปอย่างนี้ตลอดนะ มันจะเป็นความรักที่อยู่กันเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันไปจนแก่ไปจนเฒ่าอ่ะนะคะ ฉะนั้นความรักนะคะก็ต้องกลับไปใส่ใจแหละ หรือกลับไปดูแลนะคะ ชีวิตรักชีวิตครอบครัวทำให้มีความสุข แล้วก็ทำให้มีความลงตัวมากขึ้น ก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วย ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป การดูไพ่ยิปซีพยากรณ์จะเป็นการเปิดไพ่ที่มองเห็นภาพโดยรวมของเดือนนั้นๆ ชีวิตนะคะของคนที่เกิดราศีเมษ แล้วก็ในคนที่เกิดราศีเมษในแต่ละวันด้วย คืออาทิตย์จนถึงวันเสาร์อะนะคะ ก็เอามาดูแล้วก็เอามา ในเรื่องของประโยชน์เอามาปรับใช้ เอามาแก้ไข เอามาระมัดระวังนะคะ คนที่ต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินการทองก็วันไหนก็ไประมัดระวังคือวันอาทิตย์นะ แล้วก็วันอังคาร คนไหนที่มีปัญหาการทำงานนะคะ ติดขัดแต่จะราบรื่นไปได้ก็คือวันพุธนะ อย่ามีปัญหากับผู้ใหญ่เด็ดขาดนะ ส่วนวันไหนที่ดีมากๆนะคะ วันที่มีโอกาสที่ดีนะ ก็จะทำให้เรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะ ไปสู่หนทางที่สร้างโอกาสให้กับตัวเองอยู่นะ ฉะนั้นคนที่เกิดราศีเมษขอให้โชคดีมากๆนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ